คุณผู้ชมครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไร โอเคครับ ขอเชิญ ใครก็ได้พูดขึ้นมาหนึ่งคนครับ เราไม่ขอเปิดเผยหน้านะฮะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ผมกระสุนศรีชัยวัฒน์ เป็น คนหนึ่ง ที่ โคตรเกลียดเอามากๆ เพราะ เมื่อกี้ที่ผมดู มันผิดคอนเซปต์มาก พระเจ้า มันผิดโคตรผิดของคอนเซปต์อะ มันเอารายการของปี12มาเล่นของปี13มันผิดคอนเซปต์ ไอ้
โอเคครับ ท่านสภาท่าน
ขาดใจ
สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ กรุณาสงบสติแล้วก็นั่งลงก่อนนะครับ ใจเย็นฮะใจเย็น เอาละครับ คือมันคือวรนัสอะไรนั่นเหรอครับ มันคืออย่างนี้ฮะ ดูฮะ คือรายการ สนุก social news เนี่ย ดันทะลึ่งเอาธีมของรายการ The Price is Right มาใช้นะฮะ ซึ่ง The Price is Right คือเกมโชว์ของสหรัฐอเมริกาครับ นี่ฮะ นี่คือธีมจริงๆฮะ นี่ธีมจริงๆนะ นี่พูดเลย
ขอพูดหน่อย
ท่านผู้ชมฮะ เราก็ขอพูดแค่
รายการ
นี้ฮะ
The Price is Right
ผมแล้วก็ฝาก
อยู่มานานแล้ว
อีกอย่างผมก็ขอฝากไปถึงผู้ผลิตสนุก social news ด้วยนะครับว่า นายหาธีมอื่นไม่ได้อีกแล้วเหรอฮะ ทำไมต้องใช้ The Price is Right ด้วย กูงงว่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ